ลลาเจนอายุ 25 ปีขึ้นไปคอลลาเจนมันจะเริ่มหมดไปทุกปีทุกปี
โอ
และทำให้เริ่มผิวเราจะเหี่ยวจะแห้งก็เพราะเราไม่มีคอลลาเจน
้
ผมจะร่วงเล็บจะเปราะ
จ้า
ข้อต่อกระดูกจะดังกรอบแกรบกรอบแกรบ
พอแค่นี้ก็จะเดินไปไม่ไหวแล้วนี่
เอ้าแต่ถ้าเราดื่มกาแฟของ TP Skin ไอ TP Coffee นะ
เออ
สิ่งเหล่านั้นก็จะช่วยให้ดีขึ้น
จ้า
โอเคจ้ะ
เอา
พอแล้ว
ก็ดีขึ้นแล้วแล้วทำยังไงต่อป่ะนี่
ก็เพราะฉะนั้นรีบสั่งเลยนะวันนี้นะคะ วันนี้ได้กาแฟฟรีๆ2กล่องเลยนะ
จ้า
เพียงแต่ท่านใช้เซรั่มที่มีคุณประโยชน์นะคะ ID LINE ไปที่ T Skin Official
แอดมิน แอดมิน
ครับ
แอดมินเหลืองเลย
092 794 7526 เท่านั้นนะคะ
แอดมินสีเหลือง
09856552606324256440
โอ้ยเหลืองเหมือนกันเลย
จ้า
0923924458เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของมนต์อมโฮมซับฝากในว่าบอกความใจของพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านในทุกๆช่องด้วยนะครับพี่น้องหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับพี่น้องนะครับถึงแม้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนกันยาครับพี่น้องอีกบ่เฮิงบ่นานก็จะหมดเดือนกันยาแล้วจังหน่อยก็ตุลาครับพี่น้องนะครับอย่างน้อยนะครับให้ทางคุณลุงคุณป้าเพื่อนได้มีในส่วนนะครับ
ช่วยกันสนับสนุนนะคะ FC นะคะ
เสริมเพิ่มเติมนอกเหนือจากในการพี่น้องไปดูคลิปดูโฆษณาดูไลฟ์สดต่างๆในช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ช่องมนโอมครับพี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ส่งสติกเกอร์
แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง
ก็
ไม่ใช่เพียงแต่ท่านจะได้ของดีไปใช้ไปดื่มเท่านั้น
ครับ
ท่าน
มาทางนี้นะ
<laughs> ความเมตตาของ FC สามารถบอกผ่านช่องใดก็ได้
อย่ามา ว่า
ช่อง YouTube ใดก็ได้ที่ท่านรักและเมตตานะบอกผ่านช่องนั้น
จ้า
ช่องนั้นก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยอีกชั้นหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นกลับขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ถ้าเมตตาลุงพันธ์ผ่านช่องพี่ลาวัน Channel
ได้เลยครับไม่มีปัญหา
ถ้าเมตตาพี่ลาวัน
ได้เลยครับ
ก็พี่ลาวัน Channel
โอเค
พูดเล่นนะคะ FC ทุกๆช่องนะทุกๆช่องนะคะที่อยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ
จ้า มาเร็ว
FC สามารถ สั่งผ่านช่องใดก็ได้นะคะ
มีน้อย
ครับผมคือในส่วนของกาแฟนะครับพี่น้องว่าตามตรงเนาะอยากให้พี่น้องทุกคนทุกท่าน
ออกมานี่มาหนามมันจะเกี่ยวโอ้ยเจ้าก็ลีลาเนาะ
โอ้มีการจับมือถือแขน
ผ่านไลฟ์สดด้วยนะ
ยืนยันการรับชมด้วยการกดไลค์แล้ว
โอ้ยขอโทษที่ทำให้เจ้าเสียหายเด้อค่อยละแมงจังเลยเจ้าจะเสียหายเด้อ
ไม่ ค่อยไม่ได้มีเสียไม่ได้มีหายตรงไหนนะก็ยังอยู่ตรงนี้นะเจ้าจะเฝ้าไปมานี่เท่านี้ <laughs> อย่ามานี่
แน่
เดี๋ยวดู เดี๋ยวสีแดงเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ยสีตกใจ
เอาคืนเอา
ดูก่อนใครนี่
พี่น้องที่เคารพรักทุก
คืน
จ้าเอ๋
ท่านเซรั่ม3ขวดนี้โดยปกตินะครับพี่น้อง
ไม่ได้แอดมินยังไม่บายบายเลยบายบายใหม่ก่อน
1ขวดเราใช้ได้ในระยะเวลา
มันแล้วแต่คนใช้นะคะ ว่าใช้มากใช้น้อย
บายบายก่อน
เอากับทุกคนนั่นแหละใช้
อยากให้เห็นผลเร็วๆถ้าท่านใดที่ ไม่ได้ดูแลใบหน้ามานานนะคะใหม่ๆก็อาจจะใช้เยอะก็ได้นะคะ
ครับ โอ้
นั่นแหละแต่พออยู่ตัวแล้วท่านอาจจะใช้น้อยลงก็ได้มันอยู่ที่
ไม่สวยเลย
เราจะบอกไม่ได้หรอกว่าใช้นานแค่ไหนมันอยู่ที่แต่ละคนใช้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวดูก่อน
ครับ
ค่ะ
เมื่อบอก
ค่ะ
ปกติ1ขวดนี่1เดือนได้ไหม
โอ้ไม่ได้สังเกตเลยแล้วแต่จะใช้เหมือนกัน มันอยู่ที่แต่ละคน
FC กดอีก 23 ไลค์ยายจะลงไลฟ์แล้วจะรำแล้ว
ไม่มีร่องเลยมีแต่อ่าวใช่ไหมหลุมใหญ่ๆมีแต่หลุมอุกาบาตใช่ไหม
ยายจะขึ้นให้ใหม่นะคะยายจะขึ้นรำใหม่ เขาเตรียมรำแล้วนะคะอีก
ลีลาเนาะเจ้าเนี่ยเนาะ
แววหน้าแววตาย
23 ท่านนะคะกด
เออคนเราเวลามีคนจ้องหน้าก็แปลกเนาะทำไมมันเหมือนเขินอายเนาะ
23 ท่าน จะ 40 นาทีแล้วนะคะ
แต่ไม่เป็นไรหน้าด้าน
อันนี้บ่อายนี่
หน้าด้าน
โอ้ได้ไม่พอหมื่นอีกต่างหาก
ด้านนี่มือจับตรงนี้แล้วเดี๋ยวชักเริ่มแล้วนี่
ได้ไม่พอหมื่นอีกต่างหาก
เอาเจ้านี่ไม่เคยชมค่อยเลยเนาะ
กดเลยค่ะ 20 ท่านนะคะกดเลยนะคะ 40 ท่านนะคะ
ค่อยก็รู้ว่าเจ้าสวยน่ารักอยู่
ยายจะลงไลฟ์และกดเลยนะคะ
พี่มอนเขาจะขายของให้ลุงกัน
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อในทุกๆช่องนะครับผลิตภัณฑ์ของมนต์อมพรมซับในทุกตัวครับ
พี่มันแซงเขาจะขายของให้ลุงให้ป้า
บ่ว่าจะเป็นในส่วนของครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มซีโบทอนพัทเบต้ากูแคนทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้เสื้อขององค์พ่อปู่ปริจิตครีมกันแดดนะครับพี่น้องแล้วก็ยังมีในส่วนเสื้อที่เพื่อนได้ทำมาใหม่เนาะนะครับเป็น ตัวการ์ตูนเนาะตามที่เพื่อนว่านะครับลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับแล้วก็ ใน
ลืมเลย
ก็จะมีในส่วนของเป็นเสื้อที่เพื่อนได้ดำเนินการมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็ไปเห็นแล้วครับพี่น้องอุ้ยคักพี่น้องสวยอย่าบอกใครนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับ
บอกนี่แหละดีแล้วจะได้มีคนรู้
สบู่ฮันนี่โซฟครับพี่น้องสบู่นี่
เสื้ออะไรเสื้ออะไรได้ยินแต่เสื้อเสื้ออะไร
ทางนี้นะคะ
เอามันก็จะมีเป็นเสื้อที่เป็น
มาฟังทางนี้มีข่าวด
เสื้อยืดที่เป็นการ์ตูนไง
ี
การ์ตูนของใคร
อ้าวนี่เชิญทางนี้หน่อย
ไม่ใช่ไม่รู้ก็พูดสิว่าการ์ตูนเป็นของใคร
อ้าว นี่ เชิญทางนี้หน่อยครับ
เป็นเสื้อของลุงพลป้าแตน
อันนั้นเนี่ยคนหล่อเล่นตัว
ขอ
จ้
ออก
20 ไลค์
า
ใหม่หรือว่าเสื้อการ์ตูนอะไร
จ้ายายจะลงไลฟ์แล้วค่ะ
จ้า
ได้ยินแต่การ์ตูนการ์ตูน
พี่น้องมันเข้าใจรายละเอียดอยู่มันเข้าใจมากกว่าเราด้วยซ้ำ
บอกโอ้ย
จ้า นะครับก็ขอฝากนะพี่น้องเด้อเฉพาะมือนี้เท่านั้น นะจ๊ะ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
Today
เฉพาะมือนี้เท่านั้นนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมนี่
only โอ
เฉพาะมื้อนี้เท่านั้น้เด้อ
ย
อีก 18 ไลค์ค่ะ
ตาเกี่ยวตา
อย่าบอกใครพี่น้องนะครับ
วันนี้